สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัด พระอาจารย์วัดป่าเนาะค่ะ จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางต่องวดพระอาจารย์วัดป่าเนาะค่ะงวดวันที่ 1 กันยายน พศ 2566 ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแนวทางของพระอาจารย์กับเข่าเนาะค่ะพระอาจารย์ให้582เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะงวดนี้เราก็มาติดตามกันเมืองอีกเนาะค่ะว่า พระอาจารย์จะได้แนวทางให้ตัวใดเนาะค่ะ จะเน้นจะเด่นให้ตัวใด มารับชมรับฟังนำกันค่ะ
เอาพระอาจารย์
ไม่ได้ตัดให้เนี่ย
ครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุ
ทำบุญกับพระอาจารย์ครับผม
เจริญพรสาธุ เป็นไง FC ถูกกันไหม
เงียบว่าเป็นเลขกันด้วยพระอาจารย์นี่นะพระอาจารย์ย้ำนี่ครับโค้งสุดท้ายนะพระอาจารย์เนาะเดี๋ยวพระอาจารย์เก็บไปทางนั้น
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะครับผมนี่เห็นไหมครับผม พระอาจารย์บอกว่า82ให้ตัดเอา
ให้ตัดเอาให้ตัด
เลขธูปเพชรเงินล้านด้วยนะพระอาจารย์นะ
ใช่ใช่ใช่เลขธูปเป็นเงินล้าน
โอ้นี่ครับผม ครับมาตรงนี้ เอา82
ตรงนี้ก็ได้
ครับผมเอาตรงนี้พระอาจารย์
ตรงนั้นก็ได้
ครับผมตรงนี้ นะครับ เลขธูปพระอาจารย์ก็ให้ดูอยู่
ก็ให้ดู
ผมก็ว่าอยู่เอาพระอาจารย์ไม่ตัดเขียน 8ผมก็ว่าอยู่
นะ ก็บอกว่า
ให้ตัดเอา
ให้ตัดกันเอาเอง
ค่ะ
ครับผม
ใครชอบก็ตัดเอา
ค่ะ
เขาไม่คิดไม่ฝันว่าเขาก็จะให้ตรงๆ
เนาะพระอาจารย์ โอ้เกือบถ้านั้นเป็น 782นะพระอาจารย์เนาะ
เกือบแตกสามตัว
ครับ
เข้าเลขธูปเพชรเงินล้านเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับมาโค้งสุดท้ายวันนั้นมาก็ลงให้ FC ดูอยู่วันนั้นนะ
ใช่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 
ครับพระอาจารย์ก็ย้ำว่าให้ตัด82เอา ครับ
วันนี้
งวดนี้ได้ยังพระอาจารย์อยากให้พระอาจารย์เขียนให้เลย
ก็ งวดนี้เดี๋ยวขอดูปฏิทินก่อนนะ
ครับผม
งวดนี้วัน
ออกวันศุกร์
หวยออกวันศุกร์
วันศุกร์ครับพระอาจารย์
หวยออกวันศุกร์มาดูวันพุธนะ วันนั้นมันต้องดูวันอังคาร
ทำไมครับผม
มันต้องตาม step
ตามสเต็ป
มันต้องตาม
ค่ะ
step เราจะไปกระโดดข้ามไม่ได้
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวจะหาว่าเลขเยอะอะไรเยอะอีก
แต่งวดนี้ก็เป็นหวยสัญจรด้วยนะ
หวยสัญจรออกสระบุรี
ค่ะ
ใช่ครับอาจารย์
ค่ะ
เนี่ยอันนี้คือทำไว้แล้ว
ทำไปแล้วพระอาจารย์เขียนให้นี่ดีกว่า
แต่ว่า
ครับผม
ถามว่าจะเน้นย้ำให้ตัวไหนก็คือยังไม่ย้ำให้
ครับ
ค่ะ
ยังไม่ย้ำให้
แล้วรอใกล้ๆเดี๋ยว
ใช่ใช่
มาเลขธูปเพชรพันล้านอีก
เงินล้าน
นะ เพชรเงินล้าน
เพชร
<laughs> ท่านผู้ชม1 กันยานะครับอาจารย์66งวดที่ผ่านมา ครับ82 4185 ไลน์หาพระอาจารย์เอ๊ะพระอาจารย์อยู่ไหมเนาะ
เสียงมันดังเขามาทำเขาจะทำ
อืม อ๋อ
ไอ้นั่น
ครับผม
เสียงมันดังกันเลย
อืม
เห็นอยู่แต่เลยไม่ได้ตอบ
418แล้วก็5แล้วก็296
จับให้แค่3คู่
ครับผม418
258
258
296
296ครับแล้วก็ชุด2ตัวพระอาจารย์
2ตัว2ตัว92
ครับ
92 16
92 16
56
56ข้างล่างก็ได้พระอาจารย์
5 58
58
58เอา42นะ
ครับ
นะไอ้อันนี้มัน6ตัวเราจับแค่ 5ตัวเอาจะเอา6ตัวเอา6 ตัวก็ได้เนาะเอาเต็มเลยเนาะ
ขาดอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า ไม่เป็นไร เอาเต็มไปเลยพระอาจารย์ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยว FC ว่าเต็มสูตร
แต่ยังไม่เน้นนะ
เพราะว่า เลขมันก็อยู่ในชุดนี้นะพระอาจารย์นะ
ใช่
ครับผม
แต่เลขธูปเพชรเงินล้านนี่ต้องรอวันที่30
ครับ 30เลยพระอาจารย์
ถ้ามันต้องจุดตรงวันพระ
อ๋อ
ไม่ถ้าเบาเท่ามาไม่ได้จะส่งไลน์ให้
ครับ พระอาจารย์วัดป่า
งวดนี้บอกว่ายังไม่เน้นนะบอก
ยังไม่เน้น
ค่ะ
FC ยังไม่เน้นออกมา
แล้วจะเน้นให้
แล้วจะเน้นให้ทีหลัง
อีกทีทีหลังนะพระอาจารย์
อันนี้ถ้า FC ชอบคู่ไหนก็ตัดเอา
ครับ
ให้ตัดเอาจับคู่เอาจับ
มีเลขวิ่งไหมงวดที่แล้วเด่น5 5ไม่มาเนาะ
จ้ะห้ามไม่มา
มานี่ครับชุด582นะครับ582มา82ท่านผู้ชม582
ใช่
582นะพระอาจารย์ให้2หาง
แต่งวดนี้ยัง
ย้ำว่า82ให้ตัดเอา
แต่งวดนี้ยังไม่ให้วิ่งเพราะยังไม่เด่นมา
ครับ ยังไม่วิ่ง
ค่ะ
ยังไม่เด่นมา
ครับรอเด่นมานะพระอาจารย์นะ
จ้ะ จ้ะ
ครับ <coughs> 6คู่
6คู่ให้ FC ตัดเอา
ท่านผู้ชม นะครับ3ตัวมี418 258 296ครับ2ตัวมี92 16นะครับ56 58 42 95 6คู่
6คู่
บนล่างนะพระอาจารย์นะ
จ้ะบนล่าง
บนล่างเขียนไว้ให้4ชุด
ตรงกลางเลยกัน
ครับผม บนล่าง นะครับ
ว่าเมื่อวานนี้นั่งดู ไปคำสะอาดมาก็เลยกลับมานั่งดูหวยก็เลย
ครับ
เฮ้ยมานั่งดูแล้วมาดูเบาเท่าเบาเท่าถูกหวยไหมเนาะ
<laughs> ก็ไปหนักตัวนั้นพระอาจารย์ไปหนัก57 50นะ57 50นะ67
ที่ฉันบอกบ่าวเท่าว่าบ่าวเท่าจับปิงปองให้หน่อยจะซื้อ ก็ซื้อ แล้วตอนนี้
จับได้ตัวไหนนะวันนั้นจับให้พระอาจารย์
8 368
368
แล้วก็2ตัว01จัดไป
01 นะครับผมเลยว่า
<laughs>
นี่ครับ ยังไม่เน้นนะพระอาจารย์นะรอ
ยังไม่เน้น งวดนี้ยังไม่เน้น
เดี๋ยวรอเลขทูบด้วยนะครับเพราะว่าเลขทูบของเพชรเงินล้านก็นี่ครับ82ตรงๆนะครับของพระอาจารย์เคยเข้า3ตัวตรงนะครับงวด903เคยเข้า3ตัวนะครับงวดนี้คือจับในนี้แต่16นี่มาแรงแล้วนะงวดนี้16เนี่ย
อันอย่างนั้นฉันก็ไม่รู้ว่าจะมาแรงไม่แรงเพราะมันหวยในตำรา
ครับ ในตำรานะ
ค่ะ
หรือถ้าใครชอบก็จับในชุดนี้
เมื่อวานนี้ก็จัดไป16เพราะมันเป็นวันเกิดของตัวเอง
อ๋อไปเที่ยวลาว <laughs> ค่ะ
ครับ นะครับ พระอาจารย์นะว่า
ไปเที่ยวลาวแล้วเมื่อคืนนี้ 16
16เนาะครับผม นะครับ6คู่นะครับ
ยังไม่เน้นบอก FC ยังไม่เน้นยังไม่เน้นงวดนี้ยังไม่เน้น
ยังไม่เน้นใช่ไหมครับผม ยังไม่เน้น
อาจจะเร็วกว่าวันที่ 30 จะส่งไลน์
ก็เดี๋ยวถ้าพระอาจารย์
จุดธูปแล้วค่อยโทรบอกก็ได้
ไม่หรือพระอาจารย์นิมิตดีฝันดีหรือจะเน้นพระอาจารย์ค่อยไลน์ไปบอกผมเดี๋ยวผมค่อย
ค่ะ
โอเค
มานะครับเดี๋ยวมาอีกทีหนึ่ง
อย่างนั้นดีกว่า อย่างนั้นดี
ค่ะ
หรือพระอาจารย์จะ
กว่าเนาะไม่หมู
ค่ะ
มีตัวเน้นหรือจะ เน้นตัวไหนหรือได้เด่นมานะพระอาจารย์เนาะเดี๋ยวพระอาจารย์ไลน์ไปหาผมเดี๋ยวผมค่
จ้ะ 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 เดี๋ ยวจะไลน์หาเอาดีกว่า
อยจะมา ครับไลน์บอกเดี๋ยวค่อยมานะครับแต่นี่คือ ต่องวดนะครับวันนี้ก็เพิ่งวันที่
17
17เองนะพระอาจารย์นะ
ใช่
ก็ว่าสูตรคำนวณพระอาจารย์ก็ให้ได้เลย นะครับเลขธูป เพชรเงินล้านก็รอวันพระ นะครับ
มัน
วัน
ที่24ก็ได้
24ใช่ไหม 24เนาะพระอาจารย์เนาะ
เอา 24 เอา เป็นที่
24
ค่ะ
24ก็ได้เป็นโค้งสุดท้ายไปเลย
ครับผม
ค่ะ
นี่ครับผมแต่เลขฝันแต่เลขที่พระอาจารย์งวดนั้นน่ะ30น่ะแม่นเนาะที่มาบอกอยู่บันไดเนาะ
เขาไม่มา
เขาไม่มาเหรอพระอาจารย์
ฉันขอแล้วบอกว่าขอหน่อย เขาไม่มาเขาบอกเขาจะจำศีล
เขาไม่มา
อ๋อ ค่ะ
เนาะครับ
เขา
งวดนั้นน่ะแม่นพระอาจารย์บอกตัวเดียวเลย03 20 03ใช่ที่เขา
03ตัวเดียวเลยเขามาเขียนให้ตัว
บอก
ค่ะ
เดียวเลย
03 มันออก30เนาะพระอาจารย์เนาะ
ใช่ เขามาเขียนให้ตรงเนี้ย
ครับ
แล้วฉันชอบตื่นตอนประมาณตี 1ตี 2แล้วมันมีเงาอะไรตะคุ่มตะคุ่มแล้ว
ค่ะ
ครับ
เขามาเขียนให้นะ ก็เลยลงมาดู นะแต่นี่ขอแล้วพยายามขอแล้ว
เมื่อคืนก็ฝันอยู่แต่ผมก็จำไม่ได้ผมนะวันพระเมื่อคืนไม่ได้ ขึ้นดอกไม้แต่ผมไม่ได้ขอเมื่อคืนเหมือนกัน
วันนั้นน่ะที่ว่าฝันว่าฉันโดนแทง มันคลับคล้ายคลับคาอยู่ที่บ้าน ฉันไปซื้อ เลขที่บ้าน765ไม่ได้ตัดเอา
ไม่ได้ตัดใช่ไหม
ไม่ตัด
อืม
ไปหนักเอาที่57
ค่ะ
<laughs> 7เหมือนกันท่านผู้ชมนะครับแคปหน้าจอนี้พระอาจารย์ให้ต่องวดแล้ว
ไม่ได้ ถ้า FC ชอบก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนี่ย
นะครับผม หาลอตเตอรี่ไว้นะ
หาลอตเตอรี่ไว้เนี่ยคู่เนี้ย
ชอบคู่นี้นะผมชอบ58งวดเนี่ยพระอาจารย์
ก็ไม่รู้อ่ะเนี่ยอยู่ใน3ตัวเนี้ย
ครับ
แต่ยังไม่เน้น
เอาครับแคปหน้าจอครับผม งวดวันที่1 กันยายน 2566 สุภาอาจารย์นะครับ แถวบน 418 และก็ 5 ตรงกลาง และก็ 296 3 ตัว 418 258 296 นะครับ 2 ตัว 92 16 56 58 42 95 เป็นชุดบนล่างท่านผู้ชมครับ เน้นตรงๆ แต่กันกลับตัวไว้ด้วยนะครับ นี่พระอาจารย์เน้นให้
ไม่ วันไอเดือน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 
วันที่
เอาครับกราบขอบคุณพระอาจารย์ครับผม
สาธุ
ครับ
ค่ะ
พอกันคลิปหน้าครับ FC แฟนคลับทั้งช่องบ้า
สำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม ทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ